พอดีว่าไปตลาดมานะคะ ได้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้จะมาเทเป็นผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นมังคุดตอนแรกโอป้าแกไปซื้อนะคะ3 โล 100โลละ35 3 โล 100นะคะ เลือกเต็มถุงเลยนะทุกคน แล้วทีเนี้ย พอเต็มถุงแกมาชิมใช่ไหมแกมาชิมเสร็จอะคือมันแข็งแล้วไง คือมันเริ่มเน่าแล้วนะคะ อันนี้คือแกไปซื้อมาใหม่นะโลละ40 บาทนะคะ เอาใส่ถาดไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ถาดนะคะมีแบบนี้เลย ถ้าไม่ใส่ถาดนะคะ คือมันจะไออะไรนะ คือมันจะอบนะ เพราะมันร้อน มันก็จะเต็มน้ำมันก็จะเสียเร็วนะ อันนี้แหละ แล้วทีเนี้ยก็มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลองกอง35 บาท นี่ เดี๋ยวเราก็เอามาใส่อันนี้แหละ เอามาตาก นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นลองกอง เขาบอกหวานหวานฉ่ำมาก ไม่รู้ฉ่ำจริงเปล่านะ อันนี้มันก็น่าจะเป็นลองกองที่มันแบบ อันนี้นะแบบอะไรอะมันร่วงนะ มันร่วง แล้วก็ได้อะไรอีก เยอะแยะไปเลยพุทราจีนก็มีค่ะ พุทราจีน แล้วก็อะไรอีก มีแตงโมด้วย แตงโม อุ้ย นี่นะคะ มีแตงโมไม่อุปาชุบักชุบัก
김민수
โอ้ โอ้ อันนี้เท่าไหร่อ่ะโอปะเอามาเหรอ
50밥.
อันนี้ก็เป็นแตงโมนะคะ50 บาทนะ นี่นะ ลูกอาจจะไม่เท่าที่เกาหลีนะคะ แต่ก็กินได้อร่อยหวานฉ่ำเหมือนกันนะ <laughs> นะคะ อันนี้นะ เนาะนี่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 มีอะไรอีก อันนี้โอชิบะป้าพอละพออีกตา
이거
อันนี้มา
해? 먹어?
โอ้นี่นะคะ โอเค กินก่อน